ด้านของรัฐบาลก็ออกมาย้ำนะครับว่ามาตรการในการให้ความช่วยเหลือราคายางพาราตกต่ำมีความเหมาะสมต่อกลไกตลาดนะครับพร้อมกับวอนทุกฝ่ายใช้วิธีการพูดคุยหาทางออกร่วมกันยืนยันว่ารัฐบาลไม่เลือกปฏิบัติในการแก้ไขปัญหาสินค้าเกษตรนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรียืนยันว่ารัฐบาลไม่เคยเลือกปฏิบัติในการดูแลปัญหาสินค้าเกษตรพร้อมเรียกร้องให้กลุ่มผู้ชุมนุมใช้วิธีการพูดคุยมากกว่าการประท้วงปิดถนนซึ่งสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนทั่วไปและที่ผ่านมารัฐบาลได้พยายามช่วยเหลือเกษตรกรอย่างเต็มที่
เบื้องต้นก็ต้องกราบเรียนขอความเห็นใจจริงๆอะค่ะเพราะว่ารัฐบาลก็คงจะเข้าไปช่วยอย่างเต็มที่แต่ว่าอาจจะไม่ได้ถูกใจในสิ่งที่พี่น้องเกษตรกรคาดหวังก็ต้องขอความ เรียนถึงความเห็นใจเพราะว่าถ้าเราเข้าไปมากงบประมาณส่วนอื่นๆเราก็ไม่สามารถจัดสรรได้หรือถ้าเราไปช่วยในการพยุงราคาในต้นน้ำมากส่วนปลายน้ำก็คือผู้ซื้อก็คือผู้บริโภคก็จะได้รับราคาที่แพงขึ้นอันนี้มันก็จะต้องช่วยกันในการที่จะบริหารรักษาสมดุลซึ่งกันและกันนะคะเราก็พยายามที่จะดูแลในรูปแบบของการช่วยแบบอื่นๆควบคู่กันไปด้วยค่ะ
สอดคล้องกับนายวราเทพรัตนากรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เรียกร้องให้กลุ่มผู้ชุมนุมไตร่ตรองถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นต่อการชุมนุมปิดถนนและควรใช้วิธีการพูดคุยมากกว่าที่ผ่านมารัฐบาลได้ตอบสนองข้อเรียกร้องเกษตรกรชาวสวนยางจนทุกฝ่ายเกิดความพอใจทั้งนี้ข้อเรียกร้องให้รัฐบาลแทรกแซงราคายางพารา120 บาทต่อกิโลกรัมคงเป็นไปได้ยากและไม่สอดคล้องกับกลไกของตลาด ด้านนายสุพร อัฏฐาวงศ์รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเปิดเผยถึงสาเหตุที่ตำรวจต้องใช้แก๊สน้ำตาว่าเนื่องจากกลุ่มผู้ชุมนุมพยายามปิดถนนและทำร้ายตำรวจที่รักษาความปลอดภัยบริเวณแยกควนหนองหงส์จึงจำเป็นที่ตำรวจต้องใช้มาตรการในการป้องกันตัวและจากการตรวจสอบกลุ่มผู้ชุมนุมไม่ใช่เกษตรกรแต่เป็นกลุ่มคนที่มีนักการเมืองสนับสนุนอยู่เบื้องหลังและกลุ่มนายทุนที่ต้องการให้รัฐบาลเข้ามาแทรกแซงหรือประกันราคายางพาราเพื่อผลประโยชน์จากราคายางที่เพิ่มสูงขึ้น